สวัสดีครับผมจองเดียนะครับผม วันนี้รีบๆเลยครับ ให้เด็กกินให้เสร็จๆเร็วๆเลยนะครับเพราะว่านู่นดูครับผม นี่ นะครับ น่ากลัวครับผม ฝนใหญ่แน่ๆครับผม ให้เด็กกินก่อนครับ แต่แต่ละตัวไม่ต้องห่วงครับผม ปรุง เอากินแล้วแล้วมีข้าวกินเนี่ยเฝ้ากินเฝ้ากินเร็วเร็วเร็ว วันนี้คงไม่ได้ไปเล่นหรอก เนาะ กินเร็วลูกกินเร็วกินเร็วกิน กินเร็วกินกิน ไปเร็วเฝ้ากินเร็ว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 รีบกินเร็วกินน้ำด้วยกินน้ำด้วย กินน้ำด้วยกินน้ำด้วย กินให้อิ่มแล้วไปหาอึนะ ในบ้านมีอยู่ 5 ลูกกับระเบิดที่ตองกู นู่นเด็กๆนะ ปล่อยถึงเขาก็ไปหาที่อื้อนะครับนี่คือธรรมชาติของพวกเขาเลยนะครับ ถ้ามีตีกว้างลานกว้างนะครับผมนะ แต่นี่คือเรากั้งเขาเมื่อเราบังคับนะครับผมเนาะให้เขาต้องอื้อในกรงในกอก เพราะก็ยังเด็กยังไม่รู้เวลากันครับ ยังฝึกไม่ได้กันนะครับผม มีขามาทางนี้เลยเอาเดี๋ยวกินนี้ไปอื้อกันไป อ่ะ มาเร็วมา กินแล้วครับผมเรียบร้อยแล้ว เตรียมน้ำไว้นะครับ นู่นด้านล่างนะครับ นี่ก็เตรียมนะครับสองชั้นนะครับสเรมสองชั้น สองชั้นนะครับ นี่โซลาร์เซลล์พร้อม ผ้านวมพร้อม ผ้านวมอุ่นๆด้วยนะครับผมเนาะ ด้านล่างนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ FC เรื่องฝนเข้าบ้านแล้วคนแรกโอ้ โอ้โห โอ้โหกินให้หมดเร็วเหลือนิดเดียวแล้วเร็ว เร็ว อ่ะ มาวิ่งออกกำลังกายนิดนึงมาเพราะว่า ต้องเข้าบ้านเร็วแล้ววันนี้ ดูสภาพอากาศก่อนครับผม ให้ไปอยู่กับป้านางปักนะครับเพราะว่าลุงเดียต้องทำความกู้ระเบิดกับ5 ลูกตะกี้ ดีไม่หมากับเซ็ตซับเลย แล้วก็เด็กๆกินข้าวกันอิ่มแล้วเนาะ
เลย
แล้วก็นู่นดูเลยครับ
กินเลย
เล่นได้ไม่นานนะทีนี้ข้อไก่ก็ไม่ได้ไปแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว ฝนมันจะมา
ฝนจะมาแล้วเนี่ย
นี่เห็นไหม ทำความสะอาดบ้านน้องเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ ผ้านวมปูเรียบร้อย
เล่นตามกันกับเป็น เล่นตามกันกับเป็น
ครับ
ทำเงินเด็กเลย แน่ใครไปนั่งเฝ้า
เดี๋ยวนะผ้านวมเนี่ยของพ่อจิตะเดี๋ยวพ่อจิตะมาแล้วโดนกันทุกคนนะคนละตุ๊บ
บอกดาวว่า ขอมาหน่อยไปปิ่งก่อน
<laughs> ไม่ได้ขอพ่อจิตะนะเนี่ย
เอาปิ่งมานั่ง
คืนนั้นฝนมันตกครับไม่มีผ้าสงสารเด็กๆหนาวนะครับผมนะ ทั้งลมทั้งฝนนะครับ ฟ้าอะไรได้ก็เอาก่อนเลยครับผม
จะไปซอยประวันเด็ก
<laughs>
เรียนบ้าน เดี๋ยวอันเนี้ย อุ้ย
อือฮึอือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ อือฮึดูปานาง ไก่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าลุงเดียให้ข้าวเปลือกไว้เต็มหมดแล้วนะครับตอนเตียง
บักหมูโต๊ดดูแห้งเนี่ยคอยจะเอามัน ลงมาของห้องน้ำก่อนนะ
เดี๋ยว พ่อใหญ่ขยำข้าวเปลือกให้สัก3-4สัก2-3กรัมครับ เวียงไว้เล่นๆแต่ตอนเที่ยงนะผมให้ไปเยอะแล้ว
เออนี่รู้เรื่องวะเนี่ย แล้วโอ้รัวแล้วยินแบบ
ได้ยินบอกแกสัก2-3กรัม แต่ตอนเที่ยงเขาให้ไปเยอะแล้ว
มันมวนเนาะคนไหนออกเนาะ
อืม
ก็ ให้เขาวิ่งเล่นจนกว่าฝนจะลงก็ได้
เนี่ยเขาจะอยู่
เออเก้าอี้ก็อยู่ตรงนั้นเธอก็เอาเก้าอี้มานั่งจะได้ไม่เมื่อย
โอ้โหโอ้โหม่วนหญิงใหญ่โอ้ อะไรหญิงใหญ่
ให้เขาวิ่งเล่นแบบ
โอ้
คลายเครียด
คลายเครียดเขา เออ เอา อย่าลงน้ำอย่างเดียว
ม่วน
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
อย่าโหด
อย่างโหดนั่นนั่นนั่นโอ้มีขาวดูมีขาวถ้าเป็นคนคือเป็นคนใจเย็นนะครับนิ่มๆ
เด็กก็มา กลับมาบ่อยมาก
แต่บทดุจริงครับผม
กลับมาบ่อย
<laughs> บทให้ ไม่ต้องห่วงมีขาวมานี่มาเร็วมามามาอย่าไปกินน้ำนั่นมาเร็วมามามา
กลับมาบ่อยแท้
โอ้โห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  โอ้โห
นู่นมืดมาแล้วเนี่ย
มาเร็วมีขาวเร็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 ว
รีบๆเด้อ เดี๋ยวจะเฝ้าๆเด้อ
เร็ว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 
จะเฝ้าๆเด้อมืดละ จะไปก่อนนะ
เอาไป
ดูมืด
เดี๋ยวเอาไม่ทันไปเร็วไป
อะไรนะ
นู่นครับมาแล้วครับ FC
มีตกแน่นอน ถ้ามืดขนาดเนี้ย พบกันใหม่คลิปหน้า
เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เราไปข้อไก่กันไม่ได้เนาะโอ้
อย่าว่าพ่อ
<laughs>
อย่าว่าฮอตไทย หน่อยกัน
อย่าสไลด์ลงไปอีกหนุ่มมีขาวอย่านะสไลด์ลงไปอีกฉลาด
ค่ะ เฮ็ดทุกวันนะ มี สถานการณ์ที่หนักๆนะที่เราไม่ถ่าย
โอ้ย <laughs>
เนี่ยพวกเขา จะใส่ขาเนี่ย
เออ
จะใส่ขา
ไม่ใส่ขายาวนี่ไม่ได้เลย
จักอันจักมือจักเล็บจักเขีย
นี่เขาจะเป็นสีเงินแล้วนะครับนี่เขาเรียกว่าสีเงินนะตามภาษาของ
ตอนแรกนึกว่า
หมาลาบราดอร์
ก็ที่ไอซีบอกว่าเอานกไปนะ
นะครับนี่
เอานกไปอาบน้ำเลยนึกว่า
อะ ทีแรกปูนใช่ไหมคิดว่า ไม่ใช่นะครับนี่เขาเป็นสีเงินแล้วนะครับผม <laughs> งับ นี่ดูครับ FC นี่เริ่มเต็มตัวแล้วนะครับ
นี่แหละตัวที่จะสวยตัวเนี้ยเอาไปปัวมากค่ะไปรักษามา หาหมอมา
หญิงใหญ่นี่คนโตนะครับลุงเดียรับกับมือเลย ตกลงมาคลอดทั้งรกเลย
สวยขนาด
ทีแรก นึกว่าเขาติดน้ำปูน <laughs> นึกว่าอะไร
ดีมานี่ดีมาลูก
ที่ไหนได้ไม่ใช่ครับผม
มาลองดีๆมาเร็ว
ภาษาลาบราดอร์นะครับเขาเรียกว่าสี
เอานมไปลูกนะเร็ว
เงินนะครับผม
ดีๆมา ดีๆมา มา
ลุงเดียไป search ดูในเน็ตแล้วเนาะ
ให้น้องลูกไปกินนมแม่นี่ข้าไปหยอกกันนี่ไปกินนมแม่มาแล้วหุ่นแม่มาน่ะ แม่มาแล้วนู่นนู่นนู่นไป
โอ้โห
แม่มาแล้ว ข้าไปหยอกกันหนูไปกินนมหุ่น โอ้ยเดียวไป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 
เนี่ยครับ ก็เก็บเกี่ยวความสุขที่ว่าอยู่กับเขากันให้เต็มที่ที่สุดเมื่อเขาอยู่ร่วมกันนะครับ
ไปเก็บนมเพิ่น
ช็อกโก้แพนด้าช็อกโก้มีโพ
ดีๆว่าโอ้ทรมาน
โชคดีแล้วครับผม นะครับ
สลบแป๊บดีๆบอกสลบแป๊บ เจ็บมากเพราะน้อง
ทนเอาดีๆทนเอา นะ อีกหน่อยลูกก็
สลบแป๊บดีๆบอกเจ็บเจ็บเหลือเกินไม่น่าหลุดไม่น่า กระโดดข้ามรั้วมันเลยดีๆบอก
อีกหน่อยลูกก็แยกย้ายไปเจริญเติบโตนะลูกนะทนเอาหน่อย
สลบแป๊บ ไปละแต่แม่ไป
อบอุ่นกันที่สุดที่สุด
นั่งก่อนนะ บอกกันแม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีตกอ่ะ
เอา
เยอะๆ
แล้วกระโดดมาทำไมถึงตีมันดีๆอ่ะ เอาให้ลูกกินนมอีกสักนิดไป ฝนมาแล้วฝนใหญ่มาแล้ว จริงไม่จริงไม่รู้นะครับแต่ลุงเดียเจอแม้แต่กระทั่งกำพากำไรมาทุกอย่างแหละกับทุกคนที่ว่ามีประสบการณ์ในตัวเองนะครับ เกิดจิตคนเรานะครับเหมือนกันทุกอย่าง อยู่ที่ว่าชาติที่แล้วทำกรรมทำไรไว้มากมายไปจิตเราไปอยู่ใน รูปลักษณ์แบบไหนนะครับ ทำกรรมแบบไหนไว้ไรแบบไหนไว้นะครับน้องมาก็เหมือนกันนี่คือเป็นชาติสุดท้ายของเขาเลยนะครับ ยัง ที่พระท่านบอกนะครับ แต่เขามีเจ้าของเลี้ยงดีเขาก็คือเขาจบแค่เท่านี้แล้วครับ เพราะว่าชาตินี้ก็คือพูดง่ายๆถ้าเราเลี้ยงเขาดูแลเอาใจใส่เขาให้ความรักเขาตาสายตาหรือจิตใจเขาก็จะนึกเห็นภาพแต่เราครับผม ก็คือเขาใช้กรรมหมดชาติหน้าก็ได้เกิดเป็นคนเพราะเขาเห็นภาพเรา มนุษย์เลี้ยงดูเขานะครับ อันนี้จริงไม่จริงเดียก็ไม่รู้นะครับผมนะ แต่ได้ฟังได้จากคนที่เคยประสบกับตัวเองมาหลายคนหลายคราวนะครับผมนะ แต่ก็จริงไม่จริงไม่รู้นะครับ แต่สำหรับลุงเดียก็มองแกว่าเขาก็คือ หนึ่งชีวิตเท่ากับลุงเดียครับผม อยากจะมีชีวิตรอดบนโลกใบนี้ให้นานที่สุดเหมือนกันครับผมเขาก็เหมือนกันครับ อิ่มกันยังอ่ะ เอาครับผม ไม่ไหวแล้วครับ ต้องเก็บเด็กๆก่อนแล้วเนาะ นี่ดู นี่ดูครับ FC นางยังท่าอยู่เลย ไปป้านาง ไปไปไปไม่ไหวแล้วยอม เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม